ไ่ดีัยามไดีูีู้นีไอ้คู่นี้สู้แดงแดงโอ้ยแบาาาเาเนียวมากาปาาสาวโดนสาวโดนไม่ยอมไม่ทอนะไอ้หุ่ก้อยหน้าโดนจะโดะนีอยู่จหนีอยู่ยกดูเูอมน ใส่ยี่เแล้วรุ่อง็นไรชารับ่ได้เลยี่อยู่รอบน้แดงเสียหดจังหวได้เรียบร้อยสียนดจังหวเดินไั่เรียกเาเรียกว่าเพล่ากปาลไปรอบไปไ่ยิงร้ว่าด้มติดคุ้มเหมือนใครอ่ะเสือด่าไม่รู้นะติสกรแพตีครับ รือว่าแถวนั้งมีทั้งภูเขาก็ทิวทัศน์และทำรมในท่องเที่ยวได้นะครับมากาไม้ครับรอบเแรงงานมาถึงคู่นี้ทีแี้ครับผะ64เลยยาวใหญ่ครับสสยดีอ๊อมือดีเดือดลยนบตกาบจะต้องดูว่าเอกาเต็มทีหนไม่พราะา ที่ขาจะไปรู้ว่าจะมาเอาเสียงเหนือจะมีพระธาตุเพชรเมรุพระธาตุเพชรเมรุอำเภอมืองจังหวัดสกลนครของคุณฐานิษฐเป็นกบลาใสยเอเจนต์ไ่เป็นทาสจะติดใจไปนะด้วยไปนะด้วยนะครับพระธาตุเพชรเมรุไปดอกไปดอกพระที่นัางเขาเกษตรกรเขาทำไงบอก ในเมื่อเที่ยวีเทองกินเทปบกินกันมาเปิดใจดียจะไล่ดีสาวสวยบกพ้าสาววบ้าโดหลาวหนีมาหนีมาเทองกินไล่ดีมาไล่ดีมาจะันไม่ทันใส่เสื้อคายใจกัจใส่เสื้อหายใจกันหมดเอาไว้ไม่แน่นไม่แน่กนมือสาวสบ้ายังไม่ห่างหนีไม่ห่างตอนี่เทองกินไล่ตะคุบไล่ตะคุบแล้ว ไล่จับไล่หมดเลยดิไล่ทุกคนเลยนะตามโจยังตามโจตวยยตามอจู่ไว้คราตองจับตัวควายตี้แล้วเสร็จชัไทมทำได้ดียอดน้กนักเงินกับสาเมืองฟ้าไปเลยกันนะ